Stop อะไรเหรอ Stop อะไรเหรอ Stop อะไรเหรอเรียบร้อยลำที่สอง หิวจังเลยจะมีใครยอมให้ฉันกินบ้างนะสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมฉลามแดกคน สำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะต้องหาอะไรกินสัก3อย่างเราเจอแล้วเต่างำสองงำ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 เอาได้หนึ่งตัวเหรอเมื่อกี้เราต้องแบบงับงับให้มันตาย ทำไมเต่ามันยากขนาดนี้ ต่อไปเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการสะบัดหางหนึ่งดอก เอาสองไปแล้วเหรอ เรียบร้อยเราเจอทางออกแล้วอีก40 เมตรทุกคน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหางฟาดไปสี่ เร็วเร็วหิวหิวอยากแดกคน ตายแล้วนี่กูจะเป็นโรคจิตหรือเปล่าเดี๋ยวเมื่อกี้เราออกมาจากตรงไหนวะเนี่ยเนี่ยเหรอ ท่ออะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน สดชื่นพอเราอยู่แบบบนผิวน้ำนี่ว่ายเร็วมากทุกคนนะเราสามารถกระโดดได้ด้วยเหรอ ว้าว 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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหางฟาดไปหนึ่ง เดี๋ยวโอเคกดชิปไล่ เฮ้ยเราเจอคนแล้ว Get away เหรอ Get away เหรอ Get away เหรอ เฮ้ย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  เนี่ยทุกคนอย่าไปว่ายน้ำที่ทะเลนะ หยอกหยอกหยอกว่ายได้ว่ายได้ระวังฉลามกันด้วยล่ะมาแล้วกระโดดงับไปสิโอ้โหมันไม่ล่วงจากเรือว่ะจังหวะนี้ไปไหนฮะเจ้าพวกเจ็ตสกี้ ล่วงมาแล้วครับผมล่วงกี่คนเดี๋ยวปุ๊บไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โหงับงับ เขาเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าถ้าเป็นผัวเมียกันก็มาอยู่ในท้องด้วยกัน แต่ว่าเราไม่เจออะไรเลยแต่ว่าอะไรเนี่ย ดำน้ำลงไป อะไรวะปลาเหรอปลาโด งำงำพอเราดำลงไปใช่ไหมมันก็จะแบบเฮ้ยคิดว่าฉลามไม่มีเว้ยมาเล่นทะเลกันดีกว่าอะไรอย่างงี้เจ้าพวกมนุษย์ที่แสนโง่เขาข้ากดชิปไปแล้วแล้วทำลายหนึ่งหลอง โอเค โอเคทำลายทำลายทำลายไปดีเจอคนจับแดกไป ให้ขึ้นบนทรายได้ด้วยวะ อะไรเนี่ยที่เตือนฉลามหรือไง งำสองสอง งำงำอีกทีนึงอีกทีนึงขอกูงำหน่อยขอกูงำหน่อยภารกิจของเราคือแบบต้องกระโดดแล้วก็งับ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 งำ เจอแล้วเจอแล้วเจอมนุษย์แล้วสัมผัสได้ถึงความโรคจิตในตัวเองเขาบอกว่าให้เราอ้าปากค้างไว้ เอ้ายังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีกแล้ว แม่นนะเว้ยแม่นนะ แม่นตรงไหนวะเนี่ยไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวดิ ซีลงไป มันตายแล้วเหรอ งาบโอเคเราจะต้องกดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ตามด้วยขวาเหมือนแบบงับค้างไว้เพื่อฆ่าศัตรูแล้วก็ใช้หางช่วยโจมตีอะไรประมาณเนี้ย ได้2ทีอยู่ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง ฮึบมาไปเรียบร้อย complete 1 2 3 4 5 6 7มี7 map เหรอภารกิจต่อไปของเราคือการสังหารนักท่องเที่ยวกูจะต้องขึ้นบนหาดหรือเปล่าวะ แกไป พวกมึงเล่นว่าวกันเหรอ มันที่สาธารณะนะเขาห้ามเล่นว่าว เอ้ยเดี๋ยวลงโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีออกซิเจนของตัวเองด้วยทุกคนเฮ้ย เล่นว่าวเหรอเล่นว่าวเหรอเรากินได้แค่ทีละคนเหรอเราจะต้องอยู่ในน้ำไงเพราะว่าเราใช้เหงือกหายใจแล้วงับ ไม่มีคนอยู่ตรงนี้เลย ลงไปของงับก่อนของงับก่อนเต้นเหรอเต้นเหรอ Shark Attack แต่ไม่รู้ว่าถ้าใกล้แบบชายหาดจะได้หรือเปล่าเอาได้เหรอวะ ชายหาดก็ได้ขอแค่ใกล้ โอเค8คนแล้วลุงงี้กูกินแถวๆนี้ก็ได้ เรียบร้อยทุกคนเฮ้ยมันมีนักล่ามาแล้วไอ้พวกนักล่า มา กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะแตกไปหนึ่งคน เฮ้ยมันมีอยู่ใต้นี้ด้วยนี่วะงับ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 ไปเราจะต้องล้มมันให้ได้ทุกคนมันโฟกัสมาเหรอมันโฟกัสมาเราก็แบบสะบัด QE QE อะไรประมาณนี้ QE แล้วกูของงับหน่อย เดี๋ยวทำอย่างนี้มันไม่ได้ประโยชน์เลยนะเนี่ยเราจะต้องไปล้มเรือมันหรือเปล่า เราจะต้องขึ้นไปสู้กับเรือ จริงๆถ้าเกิดว่าใครสังเกตทันนะผมจะกระโดด2 step ด้วยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เหมือนฉลามมันจะบินได้เล็กๆน้อยๆเอ้ย เฮ้ย จะได้แดงไหมเนี่ยขอแดงเลยเฮ้ยจึ๊บ ใจไม่หลบแล้วเว้ยไม่หลบอะไรทั้งนั้นแล้วแดกแม่งให้หมดแดกแม่งให้หมด มันมาอีกลำหนึ่งแล้วเหรอ มาสิครับผมกระโดดชิปกระโดดกระโดดกระโดดแล้วชิป กระโดดกระโดดแล้วชิปงับเข้าไปโอเคยังไม่แตกยังไม่แตกแล้วกระโดดงับไปงับไปโอเค แล้วเรือก็จะพังแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเรามีอันนี้ไม่ใช่เหรอแบบปัดไงปัดปัด ปัดไปดิมาดีมาดีปั๊บ stop อะไรล่ะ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 เรียบร้อยลำที่สองบอกเลยว่าตอนนี้ของกำลังขึ้นฉลามกำลังป่าเถื่อนช่วงฉลามติดฟันรับเฮ้ยหลบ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 คิว หลบแบบดิจิตอลแล้วปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแล้วไงล่ะครับผมขอขึ้นไปบนเรือขอขึ้น ขึ้นไปบนเรือขึ้นไปบนเรือขอกระโดดขึ้นไปบนเรือไหนไม่ได้เหรอเฮ้ยจับปั๊บ อ่ะ โอเครู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้หลบกระสุนเท่าไหร่แล้วฟาดฟาด ฟาดไปดีฟาดไปดีโอ้ yes โอเคโอเคหลบแบบดิจิตอลเดี๋ยวปึ๊บเฮ้ยงาบไปแดกคนมันเพิ่มเลือดปะวะน่าจะเพิ่มอยู่นะเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีการโยกมีการโยก QE โยกแกเฮ้ยจึ๊บจึ๊บ โยกกันดีครับผมโยกไปโยกไปไม่เป็นไรไม่แพ้เว้ยไม่แพ้กระโดด กระโดดมึง งับกูหรอมึงงับกูหรอเรียบร้อย เฮ้ย ไม่ จบแล้วเหรอ
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
อ้า
Oh, looky here.
เฮ้ยเรามีลูกด้วย
Hello. <laughs>
สมน้ำหน้านี่มันคือมือของไอ้คนที่มันฆ่าแม่เราสินะงับ พวกเราจะต้องมีชีวิตเพื่อรอแก้แค้นให้แม่ของเรา พวกเราจะต้องไปที่ถ้ำก่อนนะทุกคน นี่ไอ้พวกคนใจร้ายมันพาเรามาปล่อยไว้ที่ไหนกันแน่เนี่ยอันนี้กูจะไปถ้ำยังไงวะเนี่ยตอนนี้เรามาที่เมืองที่2แล้วแต่ว่าเมืองแรกนี่คือยังเคลียร์ไม่ได้ 100% เลยนะกลัวไม่ไหวแน่เลยเฮ้ยได้หรือเปล่า งับปึ๊บงับโอ้โห ฉลามตัวอย่างเล็กอะทุกคนกว่าที่เราจะโตได้เนี่ยมันเมื่อไหร่นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเลเวล1งับ ตัวใหญ่ขึ้นมาวะหาเลเวล1กินก่อนไหมเจอแล้ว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  งับแล้ว โอ้โหใช้ห่างฟาดพร้อมกันไม่ได้ด้วย skill เราหายด้วยอะเนี่ยแทงน้ำมันเหรอ ถ้าลงไปนี่มันจะมีอะไรไหมเนี่ย เกมนี้น่าจะเล่นได้ยาวๆเลยอะเพลินเลยอะสามารถพัฒนาร่างได้จะมีฉลามแบบติดอาวุธป่าวะ เราสามารถอัปเกรดร่างกายได้อยู่ที่เราอยู่ตอนนี้ประมาณว่าแบบเป็นจุด save จุดปลอดภัยเอาไว้อัปเกรดร่างกายอะไรอย่างงี้มี quest ให้ด้วยอันนี้จะให้เราเนี่ยกิน catfish 10เฮ้ยเราเจอป้ายอะไรนะกระโดดได้หรือเปล่าจะกระโดดได้หรือเปล่า skill กระโดด บ้านะ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวอ๋อ เอาไว้ก่อนเรายังไม่สามารถไปได้ต้องรอให้ตัวใหญ่กว่านี้ตอนนี้เราจะต้องกินพวก catfish ไปก่อนทุกคนใช้โซน่าก่อนไปเรื่อยๆแล้วก็หาพวก catfish กินไปด้วยแล้วกัน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว catfish ก็เมื่อกี้กินพวก catfish ไปแล้วนะตัวที่เป็นสามเหลี่ยมจอบงับงับงับ สองตัวแล้วงับงับ สามตัวอันนี้เป็นเทศกาลของพวกเขาเหรอ นี่กูจะโดนล่าหรือเปล่าเนี่ย catfish ตัวที่สี่ สวยแล้วกูกดผิด อ๋อกด QE เพื่อหลบเมื่อกี้เหมือนว่าจะเป็นพวก alligator หรือเปล่า โอเค อ๋อ ไอเคจริงด้วยไอเคจริงด้วยไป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 จ้ะอ่ะนี่นี่อ่ะตัวเล็กเหลือเกิน รอดไหม รอดอยู่นะ โอ้ยไอเคโอ้ยมี alligator เต็มไปหมดเลย เออ ไอ้จ้า ว้า โอ้ย ไป เดี๋ยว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  ทำไมโลกนี้มันป่าเถื่อนนะกูจังอันนี้เป็นน้ำก่อยใช่ไหมฉลามมันเลยอยู่ได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะเอาแล้วนี่กูขึ้นมาบนนี้ทำไมเนี่ยเอาตายตาย โอเค แถวนั้นมันเถื่อนทุกคนไปไม่ได้เราจะต้องไปกินในพวก catfish ที่เป็นฝูงตรงนู้นให้ได้สู้ไม่ได้อยู่แล้วเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วอ้า ทำไมมันเหลือตรงนี้น่าจะปลอดภัย เจอแล้วใช่หรือเปล่าได้หรือเปล่าน่า5 ตัวนะเอ้ยเจอกล่องอะไรด้วยอ่ะ ได้อะไรมา
This instant on serious.
ได้โปรตีนเราสามารถ fast travel ได้ด้วยนะต้องกด enter ค้าง
Once again, your safe haven.
ตอน นี้เรากลับมาที่สวรรค์ของเราแล้วนะทุกคนแต่ว่าภารกิจกูยังไม่เสร็จเลยนะ <laughs> โอเคอัปเกรดไม่ได้ของไม่พอให้อัปเกรดอะไรเลยปลดล็อกอะไรตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตอนนี้เราขนาดอยู่ที่ 1.1 เมตร